ยายูดและมายูจคือชนชาติหนึ่งจากลูกหลานของอาดัม พวกเขาเป็นมนุษย์จริง ๆ แต่มีนิสัยโหดร้าย ชอบทำลาย และสร้างความวุ่นวายบนแผ่นดิน ในยุคของท่านซุลกอรนัย ผู้เป็นกษัตริย์ผู้ศรัทธา ชาวเมืองได้ร้องขอให้ท่านช่วยปกป้องพวกเขาจากชนชาตินี้ เพราะยายูดและมายูจมักบุกเข้ามาเผาทำลายทุกสิ่ง ซุลกอรนัยจึงสร้างกำแพงเหล็กขนาดมหึมาระหว่างภูเขาสองลูก เพื่อกักขังพวกเขาไว้เบื้องหลัง และกล่าวว่า นี่คือความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า แต่เมื่อถึงเวลาที่พระองค์กำหนด กำแพงนี้จะพังลง ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาถูกกักขังมาจนถึงปัจจุบัน พยายามขุดกำแพงออกทุกวันแต่ไม่สำเร็จ จนกว่าจะถึงยุคสุดท้าย หลังจากการปรากฏของดัจญาล และการกลับมาของนบีอีซา เมื่ออัลลอฮ์ทรงอนุญาต กำแพงจะพังลง และยะญูดและมะญูดจะหลั่งไหลออกมาทั่วโลกจำนวนมากจนไม่มีใครต่อกรได้ พวกเขาจะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า จนโลกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่สุดท้าย อัลลอฮ์จะส่งสิ่งมีชีวิตคล้ายหนอน ไปทำลายพวกเขาทั้งหมดในคืนเดียว โลกจะถูกชำระสะอาดอีกครั้ง และสันติภาพจะกลับคืนสู่มนุษย์ เรื่องของยะญูดและมะญูดคือเครื่องเตือนใจว่าไม่มีอำนาจใดอยู่เหนือพระประสงค์ของอัลลอฮ์ และวันสุดท้ายย่อมมาถึงแน่นอน